สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้คุณครูเปิ้ลพาเด็กๆไป ทำแบบฝึกหัดแม่เหล็กสองค่ะ เด็กๆมาดูกันเลยดีกว่านะคะ เด็กๆเปิดไปในหนังสือเล่มสีฟ้าหน้าหนึ่งร้อยสามค่ะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่า ในช่วงแรกก็คือมีแม่เหล็กนะคะ ในหัวข้อของแม่เหล็ก แม่เหล็กคือวัตถุที่มีสมบัติดึงดูดวัตถุที่เป็นสารแม่เหล็กเช่น เหล็ก นิกเกิล โคบอลต์ค่ะ แม่เหล็กมีกี่ขั้วคะ มีสองขั้ว คือขั้วเหนือกับขั้วใต้ค่ะเด็กๆ ประโยชน์ของแม่เหล็กนะคะ แรงที่แม่เหล็กกระทำต่อวัตถุสามารถนำมาใช้ประโยชน์ต่างๆ ได้เช่น หนึ่ง ขอบประตูตู้เย็น ไขควงแม่เหล็ก กันชนประตู ส่วนประกอบในเครื่องใช้ไฟฟ้า และของเล่นตกปลานะคะ ยังมีอีกนะคะเด็กๆ เด็กๆคนไหนที่นึกได้นอกเหนือจากนี้ เด็กๆเขียนเพิ่มได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ หัวข้อต่อไปคือแรงระหว่างแม่เหล็ก แรงระหว่างแม่เหล็กจะมีอยู่สามหัวข้อนะคะ หัวข้อที่หนึ่งคือ เมื่อวางแม่เหล็กขั้วต่างกันไว้ใกล้กัน เช่น ขั้วเหนือกับขั้วใต้ ขั้วใต้กับขั้วเหนือ จะเกิดแรงดึงดูดกันค่ะ เมื่อวางแม่เหล็กขั้วเหมือนกันไว้ใกล้กัน เช่น ขั้วเหนือกับขั้วเหนือ ขั้วใต้กับขั้วใต้ จะเกิดแรงผลักกันค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาต่อนะคะ แต่อยู่ในหน้าหนึ่งร้อยสามอยู่เลยค่ะ ในหัวข้อที่สามค่ะเด็กๆ แรงแม่เหล็กจะมีทิศพุ่งออกจาก ขั้วเหนือวนเข้าหาขั้วใต้ เกิดเป็นสนามแม่เหล็กรอบๆแท่งแม่เหล็กนะคะ คุณครูให้แบบฝึกหัดนักเรียนเท่านี้นะคะ เด็กๆคนใดไม่เข้าใจก็กลับไปดู สองสาม รอบนะคะ อย่าลืมอ่านหนังสือกันบ้างนะ เพราะว่าคลิปนี้ เป็นคลิปสุดท้ายของเทอมนี้นะคะ เราเจอกันใหม่เทอมหน้าค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ